เดี๋ยวดอกก็จะมา อันนี้คือดอกของเขาแล้วเนาะ ดอกมาก็เลยหยิบมาเลย แล้วก็อันนี้คือดอกของเขาแล้วนะ เราดูไม่ค่อยออกเนาะ ออกดอกมาเต็มเลยเนี่ย มะยมแขก มะยมฝรั่ง สวัสดีนะคะ ปลูกเองปรุงเองอะควาพอนี้กับคุณแม่วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปมอริสัน แล้วก็มาดูกันว่าคุณแม่จะได้อะไรกลับมาบ้านบ้างเนาะ แล้วก็วันก่อนนู้นก็ไปได้ต้นผลไม้มานะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเอ่อวันนี้เราจะได้กลับมาอีกไหม ไอ้แพท ไอ้แพทกินหญ้าอยู่ แพทกินหญ้ากูอยู่กับแม่เขา ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาชี้เป้าแล้วกันเนาะว่าผลไม้ที่อาแม่ซื้อซื้อจากที่ไหนได้ราคาถูก ตรงไหนราคาแพงก็จะมาชี้เป้าในคลิปนี้ ฝั่งเมืองไทยไม่ต้องเอ่อเสียใจไปเนาะ สามารถหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada เขามีขายทุกอย่างเลย รวมถึงตามกลุ่ม Facebook เอ่อพวกเอ่อพืชผักผลไม้อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เนาะแม่ก็คือไปเห็นเขามีขาย เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้ว เราจะไปมอริสันก่อน แล้วก็กลับมาแม่จะมารีวิวให้ทุกคนดู ไปกันเลยค่ะ
นานๆได้ออกจากบ้านที สังเกตดอกไม้สีเหลืองริมทางซ้ายมือเนาะ แต่ว่าคือเจอได้ทั่วไปนะ เป็นดอกดาโฟดิลหรือว่าดอกดารารัตน์ก็จะมาในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าสปริงนั่นเองมาปีละครั้ง ห้างที่แม่ไปวันนี้ถูกใจมากแล้วก็มอริสัน ใช้เวลาขับรถอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีได้ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะ แล้วก็อย่างช่วง ฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนอะไรเงี้ย เขาก็จะมีอุปกรณ์สำหรับทำสวนเนาะ แล้วก็คนอังกฤษคน เอ่อเมืองนอกอ่ะ เขาจะชอบทำสวน คือเขาชอบที่จะปลูกดอกไม้ เขาจะไม่ค่อยชอบปลูกต้นผลไม้อะไรเงี้ยเนาะ อ่า อันนี้แม่ก็เก็บบรรยากาศให้ดูความน่ารัก แล้วก็ดอกไม้ที่เขาเอามาวางขายว่ามีอะไรบ้าง คือให้ดูคร่าวๆเนาะ แล้วก็อย่างพวกดอกไม้มีหัวอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คืออย่างหน้าหนาวเขาก็จะเอาตาย แต่ไม่ได้ตายเนาะ เพราะว่าหัวจะอยู่ใต้ดิน แล้วก็หน้าร้อนฤดูใบไม้ผลิก็จะงอกขึ้นมาใหม่เป็นแบบนี้ทุกปีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแล้วก็ เอ่อแนะนำหรือว่าชี้เป้าตรงนี้เลย เพราะว่าได้ต้นผลไม้ราคาถูก แล้วก็ก็มีจัดแบบเอ่อเป็นตะกร้าดอกไม้เนาะ จะเจอได้ทั่วไปตามบ้าน ดอกไม้เยอะแยะมากมาย ดอกไม้เมืองหนาวมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นหรือว่าเออต้นที่เขาเอ่อชำกิ่งมาห้าปอนด์นี่คืออ่าอันนี้ก็จะเป็นแพรเนาะ แพร อันนี้จะเป็นแอปเปิลสีเขียวแอปเปิลแอปเปิลเปรี้ยวแล้วก็อันนั้นก็คือจะเป็นเชอร์รี่ เชอร์รี่เขาก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยอ่าอันนี้จะเป็นแอปเปิลพันธุ์สีทองวิธีการเลือกเนาะให้ดูที่ปุ่มหรือว่าตาของเขาว่าสดชื่นหรือคือเอ่อมีใบที่จะทิ่มแทงขึ้นมาไหมเพราะว่าถ้าแบบแห้งๆอ่ะบางทีคือเราเอาไปปลูกแล้วเขาก็ไม่ขึ้นให้นะเออเพราะว่าบางทีแม่สั่งออนไลน์แล้วแบบ เจอไม่รอดก็หลายต้นเอออันเนี้ยข้อดีเวลาเรามาซื้อเองเราก็คือได้เลือกว่าต้นไหนที่พอจะมีโอกาสรอด มาเจอราสเบอร์รี่สีทองหรือว่าสีส้ม แม่จัดเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ red currant ด้านหลังมี black currant ด้วยแล้วก็มี white currant ด้วยมาลุ้นกันว่าได้อะไรกลับบ้าน
ก่อนที่จะมารีวิวต้นผลไม้ว่ามีอะไรบ้างในวันนี้เนาะเดี๋ยวแม่ก็คือให้เพื่อนๆดูอันนี้จะเป็นแคตตาล็อกเนาะที่พี่ไมเคิลเขาเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็จะเป็นส่วนใหญ่เมล็ดพันธุ์ผักที่ แม่ปลูกเนาะจะเป็นแบบออร์แกนิกนะส่วน ผักไทยหรืออะไรเงี้ยแม่ก็คือซื้อจากเพื่อนๆในกลุ่มอันนั้นก็จะไม่ไม่ออร์แกนิกอะเนาะเนี่ยค่ะ ผักผลไม้ มาตามฤดูกาลแล้วก็จะบอกว่าเมล็ดพันธุ์ผักเขาเอ่อค่อนข้างมีราคาแพงเนาะคือแบบ เอ่อเนี่ย <laughs> ประมาณร้อยยี่สิบบาทร้อยห้าสิบบาทหรืออะไรเงี้ยมันจะมาไม่กี่เมล็ดนะ เนี่ยค่ะพวกนี้ก็จะเป็นบวบฝรั่งแตงกวาอะไรเงี้ยเออ เนี่ยค่ะมันออร์แกนิกอะเนาะมันก็เลยราคาแพงไปด้วยเอ่อพี่ไมเคิลก็เลยพยายามให้คแมนะอะไรนะเก็บเมล็ดพันธุ์ผักไว้เพราะว่ามันเป็นแบบออร์แกนิกด้วย เนาะนี่ มันฝรั่งพืชพันธุ์สายต่างๆมีพวกเห็ดคือราคาแพงนะ <laughs> ไม่ได้ราคาถูกเลยเนี่ยค่ะอย่างพวกเอากิ่งผลไม้อะไรเงี้ยให้เพื่อนๆดูราคาเนาะอันนี้คือซื้อตามแคตตาล็อกราคาตกอยู่ที่ประมาณ พันกว่าบาทเนาะพันกว่าบาท มีแอปเปิลนู่นนี่นั่น เดี๋ยวแม่จะมารีวิวว่าที่แม่ไปได้มานะราคาเท่าไหร่เปรียบเทียบกันแต่ว่าอันที่ได้มาเนาะมันไม่ได้แบบออร์แกนิกนะอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวจะสั่งอันนี้ฟักทองญี่ปุ่นเดี๋ยวแม่จะสั่งแล้วก็จะได้เก็บเมล็ดของเขาไว้ด้วยเนาะอันนี้จะเป็นพวกพริกที่แบบเผ็ดที่สุดในโลกอะไรเงี้ยเออ น้องแมวปาเคิลมะเขือเทศนู่นนี่นั่นเนาะ นี่แตงแบบไทยๆก็มีนะ ก็ประมาณนี้แล้วก็วัสดุที่ใช้ในการปลูกนี่เนาะแม่ยังไม่ได้รีวิวแบบจริงจังเนาะไอตัวเนี้ย พี่ไมเคิลซื้อมา ใช้ไม่คุ้มเดี๋ยวจะมารีวิวให้เนาะอ่ะ แคตตาล็อกเขาจะส่งมาเป็นเอ่อไม่ไม่ได้ทุกเดือนเนาะก็จะเป็นฤดูกาลประมาณเนี้ยช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงสปริงเนี่ยค่ะออร์แกนิกนะ Organic Gardening Catalog เนาะแล้วก็อีกที่หนึ่งที่อาแม่ซื้อต้นผลไม้เยอะๆ อันนั้นเดี๋ยวจะขึ้น เอ่อเว็บไซต์ให้เพื่อนๆตามไปซื้อพวกเอ่อ crab apple แอปเปิลจิ๋วหรืออะไรมาดูกันว่าแม่ได้ต้นผลไม้อะไรจากมอริสันบ้างคือซื้อมาสองล็อตเนาะแล้วก็อ่ะให้ดูอันนี้ก่อนแล้วกัน
อ่ะมาดูกัน
เขามาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นต้นเนาะเป็นต้น แอปเปิลสีทองนะแอปเปิลสีทองแล้วก็อย่างที่แม่บอกเนาะเวลาซื้อก็คือพยายามดูตาของเขาว่าเออเขาจะมีกิ่งมีใบโผล่ขึ้นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะไม่งั้นเราก็จะเจอพวกแบบก้านที่แบบเอ่อแห้งๆอะไรเงี้ยมาแบบนั้นก็ไม่รอดเหมือนกันเนาะให้สังเกตดูเห็นไหม เขามีการปักชำหรือว่าตอนกิ่งมาเนาะนี่ค่ะถ้าแบบนี้จะติดลูกไวเพราะว่าถ้าเพาะจากเมล็ดอะช้ามากเนาะไม่รู้กี่ปีไม่รู้จะถึงสิบปีหรือเปล่าที่แบบเริ่มติดลูกให้อะไรเงี้ย แฝดอยู่ข้างหลังแฝดจะเข้ามาเหรอ ยังน่ารักอยู่ตัวเขายังอ่ะน้อยๆอยู่ มาเดี๋ยวแม่จะมารีวิวอันนี้ก็คือกระถางละสิบปอนด์ตกที่กระถางละสี่ร้อยบาท คือถือว่าถูกมากเพราะว่าตามแคตตาล็อกอ่าแบบเมื่อกี้เนาะ หลายตังค์ <laughs> เกือบพันอะไรเงี้ยเออหรือไม่ก็คือเป็นพันไปเลย อันนี้แม่ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าต้นอะไรนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ red currant หรือ white currant เพราะว่าไม่มีป้ายบอก หยิบมานี่คือไม่ดูเพราะว่า <laughs> เห็นต้นเขาสวยแล้วก็อ่าให้เพื่อนดูอันนี้ต้นเขาสวยแล้วก็เนี่ยดอกเริ่มมาอะไรเงี้ยเออน่าจะติดลูกให้ค่ะแม่ไวๆนี้หยิบมาเลยเนาะ น่าจะเป็นอ่า red currant หรือไม่ก็คือจะเป็น white currant เนาะเออที่แม่เลือกมาเขาน่าจะสวยสุดแล้วนะแล้วก็เนี่ยค่ะ เขามีฝักที่แบบเออเดี๋ยวดอกก็จะมาอันนี้คือดอกของเขาแล้ว เนาะดอกมาก็เลยหยิบมาเลยแล้วก็ต้นนี้น่าจะสวยสุดในซอยแล้วนี่ค่ะ เขาจะเหมือนคล้ายๆกับเอ่อฝั่งขวามือที่เป็นเอ่อราสเบอร์รี่นะแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวเนาะ อ่ามาดูฝั่งราสเบอร์รี่นี่ค่ะ ฝั่งราสเบอร์รี่ก็จะเป็นแบบเนี้ยใบคล้ายๆกันเลยแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวเพื่อนดูความแตกต่างกันนิดนึง ของราสเบอร์รี่ใบเขาจะหยิกๆหยักๆกว่าเนาะแล้วก็เนี่ยค่ะ red currant หรือว่า white currant เหมือนเขาจะมีเป็นแบบ โผล่แทงกิ่งขึ้นมาได้อีกจะยอมแกะให้ดูเลยว่าเขาแพ็คมาแบบไหนเผื่อฝั่งเมืองไทยได้ไอเดียเนาะ นี่ค่ะ เขาห่อมาแบบนี้ พลาสติกที่แบบเป็นกาวปิดไปในตัวเนาะแล้วก็อันนี้ค่อนข้างจะเหมือนเปียกๆเหมือนเขาสเปรย์น้ำหรืออะไรมาด้วยนะ แบบนี้รอดให้เราเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นรากใหม่มาละ ดินยังเปียกๆอยู่อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นที่แม่ได้มาก่อนนู้นไปดูกันเลยค่ะ
มีลิงอยู่ข้างบนตัวหนึ่งลิงสองขาแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น greenhouse ไม่เรียกเป็น greenhouse หลังแรกของเราเลยแล้วกันเนาะพี่ไมเคิลก็คือทำอยู่นั่นเอง เพราะว่าอัน อันเนี้ยก็คือเดี๋ยวจะต่อท่อน้ำเข้ามาแบบใช้งานจริงเพราะว่าอันที่พี่ไมเคิลเขาทำให้อัคแม่ชั่วคราวอันนั้นคือใช้วิธีรดน้ำรอชั่วคราวเนาะได้ต้นอะไรนะต้นเชอรี่เนาะเชอรี่อันนี้เป็นพวงพวงแล้วก็ ต้นอะไรอีกมาดูกัน อ่าอันนี้แม่ก็เอาแอปเปิลมาอีกแล้วแอปเปิล แอปเปิลสีทองเนาะเพื่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็อะไรอีกมันมีสามต้นไง อ่าอันนี้ต้นเชอรี่อีกสายพันธุ์หนึ่งราคาห้าปอนด์ตีเป็นเงินไทยได้ห้าสี่ยี่สิบตกต้นละ สองร้อยบาทเนาะแล้วก็แม่เอามาปลูกรวมกันไว้แบบนี้ก่อนเพราะว่า รอให้มีที่ลงเนาะค่อยไปลงอีกทีเนี่ยค่ะ อย่างต้นแอปเปิลค่อนข้างจะแข็งแรงเนาะเพื่อนดูต้นนี้ถ้าเทียบกับต้นเมื่อกี้ที่แบบไม่มีกิ่งก้านอะไรเลย แล้วก็ เอ่อรอดูเนาะรอดูว่า เขาจะแตกยอดมาเมื่อไหร่นี่ สำหรับต้นอื่นอะแม่คือลุ้นมากเลยว่าแบบเออจะรอดไหมเพื่อนดู คือเขาแบบออกแบบสภาพแบบแห้งๆ ก็เลยเอ๊ะจะรอดให้หรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ยรอลุ้น
แฝดกินหญ้าเป็นแล้วนะเออแฝดกินหญ้าเป็นแล้วอันนี้แม่ของเขาเบอร์หนึ่ง แฝดช่วงนี้โตเร็วมากเพราะว่าเขากินหญ้าแล้วก็กินฟางเองเป็นได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวแม่จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตต้นผลไม้ว่า เขาเริ่มมีดอกมีอะไรมาแล้วหรือยังเนาะอ่ะพาดูแฝดนิดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันเลยแฝด ตีตูดอยากตีตูด ดูตูด แอบตีตูดได้ไหม ตีตูดน้องแกะ ตุ๊บ <laughs> ก่อกวนเขา ไปละ
เนี่ยค่ะดอกเขาเริ่ม
ป่ะเดี๋ยวเรามาคือไวมากเลยเนาะแม่ถ่ายแบบเออไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองแล้วก็เห็นไหมใบมาดอกเริ่มมา รวดเร็วมากๆเนาะ เมื่อคืนมีแกะเข้ามา เห็นรอยเท้าเห็นขี้แกะนู่นนี่นั่นอันนี้คือแม่อ่าขุดหลุม <laughs> ขุดหลุมปลูกอ่าแก่นตะวันเออลองเอามาปลูกกับดินด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็อ่าสองหัวปลูกในกระถาง ดอกมาหมดเลย ออกดอกมาเต็มเลยเนี่ย มะยมแขก มะยมฝรั่ง รอดูตอนที่เขาติดลูกเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็ bumblebee นะ bumblebee ผึ้งตัวใหญ่อะมาแล้ว แสดงว่าหน้าร้อนอะจะมาเร็วๆนี้ อันนี้คือดอกของเขาแล้วนะ เราดูไม่ค่อยออกเนาะ เนี่ยเราดูไม่ค่อยออกว่ามันเป็นดอก แต่จริงๆเป็นดอกแล้วก็เขาจะเริ่มจะติดลูกติดอะไรให้แล้ว เออ
ในคลิปนี้ก็มาชี้เป้าแหล่งซื้อต้นผลไม้ให้กับเพื่อนๆทางฝั่งอังกฤษแล้วเนาะแล้วก็ทางฝั่งเมืองไทยสามารถหาซื้อออนไลน์ได้
แม่
เอาเป็นว่าไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ บาย